หากใครกำลังมองหาเมาส์ไร้สายที่มีคุณภาพ และสเปคที่ได้มีความครบครัน แถมราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ต้องเลือกเจ้าตัวนี้เลยครับ กับ SIGNO E-Sport WG เก้าศูนย์หนึ่ง Warrox ครับ กล่าวสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วในช่วงของ Tanutkung อยากแกะกล่องนั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมมีเมาส์ไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจากทาง SIGNO E-Sport มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้รีวิวเจ้าตัว ดับเบิลยู จี เก้าร้อย Vortex ที่เป็นเมาส์ไร้สายรุ่นแรกของทางค่ายไป ตอนนี้ครับเขามีรุ่นที่ สอง ออกมาแล้วฮะกับเจ้าตัวนี้เลยครับ ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์หนึ่ง Warrox นั่นเอง โดยเจ้าตัวนี้ครับสเปคจะมีการ drop ในบางอย่างออกไป ออปชันจะมีการตัดออกไปเล็กน้อยครับทำให้ราคาเนี่ยมีความถูกลงมาอีก step หนึ่งเลย จากเจ้าตัว Vortex ตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาจะถูกลดลงมาเหลือแค่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับทำให้เข้าถึงผู้คนที่อยากจะได้เมาส์ไร้สายที่มีคุณภาพ และสเปคที่ครบครันได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับ ก็ดูเลยเรามาดูกันที่เจ้าตัวสเปคของเจ้าตัวรุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นที่แล้วกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของเจ้าตัวเซนเซอร์เลยครับยังคงใช้เป็นเจ้าตัว PixArt เหมือนเดิมครับโดยใช้รหัส พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้า นั่นเองครับค่า ดี พี ไอ Resolution ก็ยังคงอยู่ที่ สองร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ ด้วยกันครับสามารถปรับได้ตั้งแต่ช้าสุดไปจนถึงเร็วสุดๆเลย ตัวระยะสัญญาณครับผมสามารถทำได้ไกลถึง สิบ เมตรด้วยกันก็ไม่ต่างจากรุ่นที่แล้วสักเท่าไหร่นะฮะค่า polling rate ครับสามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปจนถึง หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ด้วยกันเลย สวิตช์ที่เขาใช้ครับก็ยังคงเป็น Huano Switch กันอยู่เช่นเคยครับ โดยตัวสวิตช์นี้นะฮะมีความแข็งแรงทนทานมาก ระยะเวลาในการกดต่อปุ่มเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านครั้งด้วยกัน ซึ่งถือว่านานพอสมควรเลยสำหรับเมาส์ gaming ครับ แล้วก็มีปุ่มให้สามารถที่จะมาตั้งค่าโปรแกรม แล้วก็ใช้งานได้สูงสุดถึง แปด ปุ่มด้วยกันฮะ พร้อมกับโหมดไฟ อาร์ จี บี มากถึง สิบ โหมด และตัวไฟ อาร์ จี บี ที่สามารถปรับได้ สิบหกจุดแปด ล้านสีพร้อมกับการดีไซน์ของตัวไฟ อาร์ จี บี ที่ดูมีความโฉบเฉี่ยวและสวยงามอย่างมากเลยครับ ระยะเวลาในการใช้งานนะครับผมจะมีทั้งหมด สอง โหมดด้วยกันครับ โดยโหมดแรกครับ ถ้าเราเปิดไฟใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนถ้าเกิดปิดไฟใช้งานนะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้า ชั่วโมง เปิดปิดไฟคืออะไรก็คือเปิดปิดตัวไฟ อาร์ จี บี นั่นเองฮะแบบใช้โดยที่ไม่ต้องการแสงไฟมารบกวนสายตาก็สามารถที่จะปิดการใช้งานได้ ก็จะช่วยยืดอายุของแบตเตอรี่ให้สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับ โดยพอร์ตการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยทั้งแบบถ้าเล่นแบบมีสายหรือว่าจะเสียบเพื่อใช้ชาร์จแบตเนี่ยก็จะใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ ตัวสายครับจะเป็นสายแบบ nylon cord นั่นเองครับ ก็คือสายถักแบบคุณภาพนั่นเอง ตัวความยาวสายครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด เมตรครับ แล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้ครับถือว่าไม่หนักแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปเลย โดยตัวน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมเท่านั้นครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องจุดแตกต่างของเจ้าตัว Warrox กันบ้างนะครับว่า มีอะไรที่แตกต่างกันกับเจ้าตัวรุ่นพี่อย่างตัว Vortex กันบ้าง เริ่มแรกเลยที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือเรื่องของตัวรับสัญญาณนั่นเอง โดยในครั้งนี้ครับก็จะใช้เป็นแบบ ยู เอส บี เป็นแบบนี้เลยครับ ถอดเก็บผ่านเจ้าตัวเมาส์เลย จะไม่มีตัวแท่นสำหรับชาร์จได้ ก็คือเมาส์ตัวนี้จะตัดเรื่องการชาร์จแบบไร้สายไปนั่นเอง จากที่ตัว Warrox เนี่ยเราสามารถที่จะชาร์จแบบเสียบสายก็ได้ หรือว่าจะชาร์จแบบไร้สายก็ได้ โดยเขาจะมีตัวแท่นชาร์จมาให้เราแค่เอาไปแปะกับตัวแท่นชาร์จเพื่อชาร์จแบตได้ แต่เจ้าตัว Warrox เนี่ยเขาจะตัดส่วนนี้ออกไปทำให้ราคามันมีความถูกลงมาได้อีก step หนึ่งนั่นเองฮะ นี่ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์หนึ่ง Warrox นั่นเองฮะ จะสังเกตว่าหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Magtex เลยตัวที่ผมเคยได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ของยังอยู่กับตัวอยู่เลยนะครับผม ก็เจ้าตัวนี้ดีไซน์ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ไม่ต้องอธิบายกันเยอะเนาะ เพราะว่าใครที่ได้ดูรีวิวของเจ้าตัว Magtex หรือว่าได้ใช้งานกันไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะเห็นหน้าตาดีไซน์แล้วก็การสัมผัสการใช้งานกันไปหมดแล้วนะครับ ดีไซน์ก็แทบไม่แตกต่างจากเดิมมากเลยครับ จะมีแตกต่างก็แค่ในเรื่องของการทำให้มันไร้สายนั่นเองครับ เรื่องของดีไซน์ของไม่พูดเยอะเนาะ ก็เห็นตามที่ทั้งหมดนี้เลยนะครับ การดีไซน์เรื่องของไฟ อาร์ จี บี เนี่ยดูมีความโฉบเฉี่ยวเลย ลูกเล่นไฟ อาร์ จี บี ก็คงคล้ายๆกับเจ้าตัว Magtex ก่อนหน้านี้เลยครับ มีไฟ อาร์ จี บี ตามจุดที่ได้ทำเป็นลายเส้นขุ่นๆเอาไว้นะครับผมสวยงามมากๆเลยฮะและจุดที่แตกต่างก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ไว้สำหรับชาร์จแบตนั่นเอง หรือว่าจะใช้เป็นแบบมีสายก็ได้นะครับ โดยการชาร์จเนี่ยเขาต้องใช้เฉพาะสายที่เขามีมาให้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าสังเกตดีๆนะฮะมันจะมีแง่งออกมาตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวสายเนี่ยมาเสียบแล้วทำให้มันแน่นขึ้น ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราจะไม่สามารถใช้ Type C ของยี่ห้ออื่น หรือว่าใช้ Type C ที่เป็นของสายชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าสายอย่างอื่นได้เลยนะครับเว้นแต่จะมีรูพวกนี้ให้เสียบเพราะว่าเขาทำออกมาเพื่อไม่ให้มันเสียบแล้วมันแกว่งหรือมันขยับไปจนสายมันงอได้นะครับผมเขาจะทำให้มันล็อกให้มันแน่นยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อเสียก็จะมีแค่ตรงจุดที่ว่าเราไม่สามารถใช้ Type C ของยี่ห้ออื่น หรือว่าของแบรนด์อื่นอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผมต้องเป็นของเขาเท่านั้นนะฮะ และจุดด้านล่างครับที่แตกต่างก็คือในเรื่องของตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ครับเขาจะมีช่องไว้สำหรับใส่เจ้าตัว receiver หรือตัว ยู เอส บี นั่นเองนะครับผมถ้าคุณผู้ชมไม่ได้มีเล็บเนี่ยก็อาจจะแกะยากกันนิดนึงนะครับ กว่ามันจะออกมาได้นี่ก็คือต้องใช้พลังแงะกันนิดนึงนี่ ก็ออกมาก็จะเหลือมี ยู เอส บี ตัวเท่านี้เองฮะ ตัวเล็กๆแค่นี้เลยไว้สำหรับรับสัญญาณนั่นเองก็เอาไปเสียบกับตรงตัวพอร์ต ยู เอส บี ใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วก็การใช้งานครับก็จะมีสวิตช์ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน ก็คือรูปแบบแรกก็คือปิดนั่นเอง และอีก สอง รูปแบบหลังก็คือการเปิดใช้งานแบบมีไฟกับไม่มีไฟนั่นเองนะฮะก็ถ้าไม่มีไฟก็จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี เกิดขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราปรับไว้ตรงกลางเนี่ยนี่มันก็จะมี ไฟ อาร์ จี บี ขึ้นแถวนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบใช้งานมันเลย ไฟเลยไม่ขึ้นให้ใช้งานนะฮะ ลูกเล่นไฟ อาร์ จี บี ก็มีทั้งหมดอ่าประมาณ สี่ สามจุด สี่ จุดด้วยกัน ก็จะมีตรงโลโก้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีไฟเส้นตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงตัวโลโก้ อาร์ จี บี ตรงนี้ แต่รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะตัดออกไป เพราะว่าตรงของตัว MagTech ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะมีตัว อาร์ จี บี ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีลูกเล่นนะครับ ไว้สำหรับแสดงไฟสถานะการชาร์จแบตกับพวกลูกเล่นอ่าโหมด ดี พี ไอ ต่างๆ นั่นเองนะฮะ แต่อย่างอื่นก็คือคล้ายๆเดิมหมดเลย รูปแบบการดีไซน์ข้างล่างข้างบนตัวปุ่มกดอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือใครที่ได้ดู MagTech เนี่ยก็น่าจะรู้ว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มกดทางด้านข้างเนี่ยทั้งหมด สอง ฝั่งด้วยกัน backward forward ทั้งสองข้างด้วยกัน โดยข้างขวานี้นะครับถ้าเป็น default setting ของเขาจะเป็นการเพิ่มลด volume ลำโพงนั่นเองนะครับ แต่ว่าด้านนี้เนี่ยจะเป็น backward forward นั่นเองเป็น default setting ของเขานะฮะ ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถที่จะใช้เมาส์นี้เนี่ยสองมือได้นั่นเองครับ ก็คือสำหรับใครที่ถนัดเมาส์แบบมือซ้ายนะครับผมก็สามารถที่จะจับแบบนี้ได้ตั้ง setting ค่ายมันกลายเป็น backward forward หรือปุ่มกดใช้งานอาวุธอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ตั้งนี้มันเป็น left click ตรงนี้เป็น right click ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราสะดวกเลย แล้วก็ถ้าใครใช้ถนัดมือขวาก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมฮะ default setting ของเขาเลยก็ได้นะครับ โดยรวมก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาของตัวสายนั่นเองนะฮะตามที่บอกไปตัวสายจะเป็นสายถักแบบนี้นะครับ nylon cord นะครับก็มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็จะมีตัวตีนตุ๊กแกนะครับไว้สำหรับล็อกสายมาให้ด้วย ตัวพอร์ตก็เป็นแบบ ยู เอส บี แบบนี้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีดีไซน์ลวดลายอะไรที่มันดูสะดุดตามากนะฮะเป็นดีไซน์พื้นๆเลย แบบนี้เลยครับผมตัวช่องเสียบก็เป็นแบบสีขาวอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปเสียบชาร์จแบตหรือเสียบกับตัวคอมเพื่อใช้งานเป็นแบบมีสายได้ปกติเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราพามาดูพวกของแถมที่เขามีมาให้ในกล่องกันบ้างนะครับว่าเขามีของแถมอะไรกันมาให้นะครับอย่างแรกก็คือเจ้าตัวสติกเกอร์โลโก้ SIGNO E-Sport นั่นเองเหมือนเดิมที่เขามีมาให้นะครับผมจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีหายไปช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็จะมีคู่มือ instruction manual นะครับผมให้แสดงถึงการใช้งานคร่าวๆนะครับว่ามันใช้งานยังไงพร้อมกับดูหน้าตาซอฟต์แวร์ด้วยนั่นเองนะครับดูว่าปุ่มไหนมันใช้งานยังไงนะครับผมจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของใบรับประกันสินค้านั่นเองครับกรณีเราจะส่งเคลมนะครับก็เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ให้หมดนะครับส่วนฝั่งนี้เราเอาไว้ส่งให้กับทางบริษัทนั่นเองแล้วก็ส่วนนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยให้เก็บไว้กับตัวกรณีจะส่งเคลมสินค้านะครับผมโดยรวมก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของตัวไฟ อาร์ จี บี กันดีกว่าครับโอเคครับผมและนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัวไฟ อาร์ จี บี ทั้งหมดนั่นเองนะครับอ้อสังเกตว่าตรงนี้นะฮะมีไฟ อาร์ จี บี ให้ด้วยไม่ใช่เป็นแค่แสดงสถานะแบตเตอรี่หรือว่าเปลี่ยนโหมด ดี พี ไอ อย่างเดียวนะครับมันสามารถที่จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยอันนี้ผมจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ตามที่รู้กันเลยนะฮะตรงนี้เขาถ้าจำไม่ผิดตอนรุ่น MagTech เขาจะมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ให้ด้วยแต่ว่าในรุ่น Warrox นี้เขาได้ตัดออกไปทำเป็นเส้นทึบเอาไว้นะครับผมส่วนโหมดไฟ อาร์ จี บี ไฟเส้นตรงจุดต่างๆเขาก็ยังมีให้เหมือนเดิมหมดเลยทั้งตัวตรงโลโก้ตรงนี้ไฟเส้นตรงนี้นะครับผมที่เป็นลวดลายสวยงามอย่างนี้นะกับตรงตัวโลโก้ SIGNO E-Sport แล้วก็ตรง Scroll Mouse ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม Scroll Mouse ก็ยังหมุนลื่นเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ เสียงกดนะครับที่นิ่มนะฮะเดี๋ยวผมขอปิดก่อน โอเคนี่เสียงกดนี่คือแบบนิ่มมากนะเงียบมากด้วยทำให้เวลาเราแบบว่าใช้งานในห้องแบบว่าคนอยู่เยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าเสียงจะไปรบกวนชาวบ้านเขานะครับเสียงเบามากเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ เนี่ยผมค่อนข้างก็เบากดนุ่มมากเลยแล้วก็กดค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยนะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะฮะ โอ จี Signo รุ่นหลังๆเนี่ยเมาส์ก็ทำออกมาได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากแล้วนะครับทั้งในเรื่องของปุ่มกดดีไซน์นะฮะทำดูสวยงามมากทุก segment เลยอะนะครับผมเนี่ยไฟ อาร์ จี บี ผมนั่งมองทั้งวันยังได้เลยเพราะว่ามันมีไฟ อาร์ จี บี ที่สวยงามมากๆแต่รู้สึกเหมือนว่าความ อาร์ จี บี เนี่ยมันจะดูหมองๆกว่าตัว Magtex นิดหนึ่งนะครับผมผมเก็บตัว Magtex ไว้อยู่เดี๋ยวผมลองเอามาเปรียบเทียบให้ดูดีกว่าไม่ได้ละผมซีลปิดไปละไม่เป็นไรช่างมันแต่ผมจำได้ว่าตัวไฟอ่ะมันจะดูมีความสว่างมากกว่านี้แต่กลายเป็นว่าเหมือนรุ่นนี้เขาทำดูไฟมันออกมาหมองๆนิดนึงนะครับไม่รู้มันมันรุ่นที่ผมได้มารีวิวหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่รุ่นของเขาด้วยเลยนะฮะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ตัวที่เสียบรับสัญญาณก็ผมเสียบไว้อยู่อันนี้ก็ไว้สำหรับแบบใครอยากใช้แบบมีสายหรือว่าจะเสียบชาร์จแบตนะฮะโดยรวมประมาณนี้เลยก็ถือว่าสวยงามนะจริงๆก็จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องสว่างมากมายหรอกแค่ให้มันสวยมีดูมีสีสันก็โอเคแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาซอฟต์แวร์กันดีกว่าว่าหน้าตาซอฟต์แวร์เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็พาปรับเปลี่ยนโหมดไฟ อาร์ จี บี กันด้วยฮะ
โอเคครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าตัวซอฟต์แวร์ของเจ้า Mouse ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์หนึ่ง Warrox นั่นเองนะครับผม สังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับจากตัว Vortex นะฮะ ดีไซน์หน้าตา ยู ไอ เนี่ยดูใช้งานง่ายนะครับผมเข้าถึงง่าย ปุ่มกดก็ดูทำให้สังเกตเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สังเกตดูหน้าตานี่คือหน้าแรกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกเรื่องของเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นั่นเอง นี่เขาจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าสีไหนหมายถึงระดับไหนนะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ด้วย มีตัวก้อนอยู่ตรงนี้ และตรงนี้เป็นการปรับเปลี่ยนโปรไฟล์นั่นเองครับผม ใครอยากใช้โปรไฟล์ไหนปรับแต่งได้เลย แล้วก็มีปรับค่า polling rate อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่สามารถที่จะเลือกได้เลยครับ power saving office เกม หรือว่าแบบ electronic sport อะไรพวกนี้นะครับผมยิ่งเฮิร์ตซ์สูง ตัวเมาส์ก็จะยิ่งหนืดขึ้นทำให้การใช้งานดูมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือตั้งค่าปุ่มนะครับ ใครอยากตั้งค่าปุ่มไหนให้เป็นปุ่มอะไรใช้งานยังไง ตั้งค่าตรงนี้นั่นเองฮะ ด้านล่างนี้นะครับ นี่คือหน้าแรกก็คือการปรับเรื่องของค่าไฟ อาร์ จี บี นั่นเอง เราสามารถที่จะปรับได้ครับ เรื่อง duration เรื่อง direction ก็คือเรื่องทิศทางของตัวเมาส์ เอ้ย ทิศทางของตัวไฟ อาร์ จี บี นะครับ อยากให้มันไปในทิศทางไหน ก็ปรับแต่งได้เลย แล้วก็เรื่องของ speed นะครับ ก็จะมีตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือโหมดไฟทั้งหมดนะครับผม ก็ข้อน่าเสียดายนี่นะครับผมไม่สามารถที่จะแสดงภาพให้ดูได้เนื่องจากว่าตัวขาตั้งกล้องผมนะฮะไม่ใช่เป็นแบบที่ปรับขึ้นลงได้ ผมยังหาตัวไอตัวหัวที่ใช้ทำพวกนี้ไม่เจอนะครับ อันที่ใช้ได้ก็คุณพ่อยืมไปใช้งานอยู่นะครับผมผมเลยไม่สามารถที่จะ อ่าถ่ายให้เห็นหน้าตาตัวเมาส์ได้ ก็เอาเป็นว่าโหมดไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลองปรับแต่งเล่นดูเองได้เลยนะครับผม ต่อไปครับจะเป็นหน้าเรื่องของปรับค่า ดี พี ไอ เมาส์ครับ เราสามารถ setting ได้ทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกัน ห้า ระดับด้วยกัน เราสามารถปรับแต่งลดให้มันเหลือแค่ สี่ ระดับก็ได้ สาม สอง หนึ่ง ก็ได้แล้วแต่เราต้องการครับ และจะให้ระดับไหนมีค่า ดี พี ไอ อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ปรับแต่งเองอิสระได้เลยครับผม แล้วก็มาปรับแต่งได้ฮะ อยากให้โหมดนี้เป็นสีอะไรมาปรับแต่งตรงนี้ได้ครับ สามารถปรับแต่งได้ สิบหกจุดแปด ล้านสีเลย ปรับแต่งตรงนี้ตามที่เราต้องการได้ตรงจานสีตรงนี้ หรือว่าจะตามที่เขา setting ไว้แล้วก็ได้นั่นเองครับ หน้าพารามิเตอร์ครับก็ปรับแต่งการใช้งานต่างๆครับ เรื่องของปุ่ม scroll เมาส์นะครับ อยากให้มันเลื่อนเร็วแค่ไหนนะฮะ มากน้อยแค่ไหน หรือว่า scroll รอบนึงปุ๊บ เพิ่มไปหน้าหนึ่งเลยนะครับผม หรือว่าจะ scroll รอบนึงอ่าแค่ สามสี่ บรรทัดอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะให้มันเมาส์มัน sensitivity ดีขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการกดใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ double click speed ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้หมดเลย แล้วแต่เราต้องการครับ อันนี้คือหน้าปรับแต่ง macro นะครับผม ใครที่ใช้เป็นก็ปรับแต่งได้เลย เมาส์ตัวนี้มี macro หมด เอาจริงๆเมาส์ทุกรุ่นของ Signo ก็ทำได้หมดเลยนะ ทั้ง Pro Series ทั้ง eSport สามารถที่จะปรับแต่งอ่า macro ได้หมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ชอบใช้ macro เนี่ยก็เอามาปรับแต่งได้อิสระเต็มที่เลยฮะ โอเคครับ โดยรวมหน้าตาซอฟต์แวร์ก็จะมีประมาณนี้ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับการทดสอบการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับผม SIGNO E-Sport WG เก้าศูนย์หนึ่ง Warrox นั่นเองครับผมเกือบจะพูดชื่อผิดไปเหมือนกัน <laughs> ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์รุ่นนี้นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาท หรือ แปดร้อยหกสิบ บาท แล้วแต่ช่วงนะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ แปดร้อยเก้าร้อย บาทนะฮะถือว่าไม่แพงจนเกินไปด้วยแล้วก็ราคานี่ค่อนข้างที่จะจับต้องง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้แล้วนะครับผ่านทาง Lazada Shopee และ JD Central บน SIGNO Official Store นั่นเองนะครับหรือจะเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายสินค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วไปก็ได้ และที่สำคัญครับตอนนี้ Signo เขามีร้านค้าบน เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery แล้วนะครับใครที่สะดวกสั่งซื้อผ่านช่องทางนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปดูที่แอป เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery ได้นั่นเองนะครับเขามีทั้งหมดเลยทั้ง Gaming Gear หรือว่า Gaming Furniture พวกโต๊ะพวกเก้าอี้อะไรพวกนี้เขามีให้หมดเลยลองไปนั่งดูกันได้ครับและสำหรับวันนี้ครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ Signo จะส่งอะไรมาให้ผมรีวิวอีกรอติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ